สวัสดีค่ะพบกับเซลแพรซูซูกิ APY นะคะสำหรับคลิปนี้แพรจะมารีวิวนะเอาเขาด้านหลังนะคะ บอกเลยคันนี้เป็นรุ่น GL นะคะ คันนี้เน้นแต่งน่ารักกระปุกกระปิกประหยัดใช้งานจริงๆ คันนี้คุณแม่ซื้อเซอร์ไพรส์ลูกสาวนะคะ ตอนนี้ก็คือลูกสาวก็ยังไม่รู้นะคะแต่มาดูเดี๋ยวคันนี้แต่งอะไรบ้าง รุ่น GL 416,000 บาทนะคะ คันนี้เขาใช้สีเดิมรถสีเดิมรถสีเดิมตัวรถเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ เป็นสีขาวมุกนะคะ สีขาวพวงเงิน 3,000 บาทนะคะอ่ะคันนี้อย่างที่เราเห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว wrap สติกเกอร์ทั้งคันนะคะ เป็นโทนพาสเทลแบบว่า เฮ้ย น่ารักอย่างนี้หวานๆนะคะ ตัดด้วยสีครีมหลังคานะคะ แบบนี้นะคะ เป็น two-tone คาดหน้าแบบนี้นั่นเลย นั่นเองนั่นเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างก็ยังคงคอนเซ็ปต์แบบเดิมๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวยางนะคะ หรือว่าตัวล้อเนี่ย ลูกค้าก็ใช้เป็นตัวล้อเดิมยางเดิมนั่นเองนะคะ คันนี้ก็ติดคิวสตาร์แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้รถดูแบบ เฮ้ยดูเล็ก แต่ดูใช้งานได้จริงขึ้นเพิ่มไปอีก เพิ่มความดูแบบน่ารักแต่เพิ่มความ ลุยๆ โดยการเติมแร็คหลังคาไปแบบนี้นะคะ นี่ติดแร็คเข้าไป เพิ่มความดูแบบ เฮ้ยดูน่ารักขี้เล่น แล้วก็ดูเท่ด้วย เติมแร็คเข้าไปนะงานของ VRK นะคะซึ่งสามารถใช้งานได้จริงรองรับน้ำหนักได้จริงๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะ มาแวบดูภายในนิดนึงแล้วกัน คันนี้บอกว่าอย่างที่แพลแจ้งไปแต่ต้นนะคะ ว่าเป็นเน้นใช้งานจริงๆ ดังนั้นลูกค้าแต่งรถภายนอกที่รู้สึกว่าอยากให้ความน่ารักของตัวรถนะแล้วก็เติมการใช้งานโดยการเพิ่มแร็คดังนั้น ภายในค่ะก็จะไม่แต่งอะไรมากนะคะ คือติดหน้าจอ Android เข้าไปนะคะ นี่หน้าจอของเรานะคะก็รองรับพวกYouTube Netflix เนี่ยดูได้หมดเลยเหมือนแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็ติดกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังให้ลูกค้านะคะเบาะเราใช้เป็นความนุ่มนิ่มนะอยู่ที่ลูกค้าชอบ อันนี้ลูกค้ารู้สึกว่าเอองั้นเป็นเบาะผ้าดีกว่าเน้นนั่งสบายเนาะแต่ก็จะดูแลยากนิดนึงนะคะ แต่ก็อยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะ นี่เลย ก็แต่งแบบน่ารักกระปุกกระปิกแบบนี้นะคันนี้ซื้อให้ลูกสาวนะคะ ดังนั้นเราก็เพิ่มความปลอดภัยขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะมีเป็นกล้องแล้วนะคะ กล้องมองหลังแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่เราจัดให้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะคะเซ็นเซอร์เนี่ยจะช่วยมือใหม่หรือว่า มือเก่าเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเวลาถอยหลังเนี่ยก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราเพิ่มให้ลูกค้าเนาะในการขับขี่และมั่นใจปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคันนี้แต่งน่ารักกระปุกกระปิกแบบนี้เลยคันเล็กน่ารักเพิ่มแร็คหลังคาครับอีกนะให้กับตัวรถน่าสุดๆนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะที่แพรจะแนะนำนะคะแล้วก็นำเสนอนี่คันนี้ด้านหลังของแพรนะคะเป็นรุ่น GL Up นะคะแต่คันนี้ยังไม่ติดชุดแต่งนะคะนี่ เพราะว่าหลายคนบอกคุณแพรแล้ว GL G Up ต่างกันแล้วเนี่ยมันจะมีชุดแต่งนะคะแต่คันนี้ แพรให้ดูก่อนสิ่งที่แต่งขึ้นมาคืออะไรอะลูกค้าลองเดาซินี่คือ GL นะ ไม่ต้องเดาเดี๋ยวแพรบอกเฉลยเลยก็ได้ค่ะ แพรเฉลยเลยค่ะคันนี้ สติกเกอร์รุ่นของ GL Up นะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่แต่งแบบว่าเน้นใช้งานเลยค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อกับล้อแม็กนะเห็นไหมแน่ เปลี่ยนแม็กใหม่จ้า นี่นะคะ ขอเปลี่ยนแม็กใหม่นั่นเองนะคะ เป็นแม็กลาย แบบนี้เลย คันนี้ก็แต่งเรียบๆนี้ก็คือสวยเลยแล้วติดชุดแต่งก็จะครบองค์ยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบไหนนะคะจะเป็นแนวน่ารักกระปุกกระปิกหรือเน้นใช้งาน อยู่ที่ลูกค้าชอบอยากแต่งแบบไหนก็ทักมาหาแพรนะคะหรือว่าอยากได้แบบ original ต้นตำรับเดิมๆและเพิ่มความให้ดูมีลูกเล่นหน่อยก็ได้เช่นกันนะอยู่ที่ลูกค้า create เลยออกแบบแบบไหน หรือว่าอยากทราบข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักมาหาแพรนะคะแต่ถ้าใครอยากแต่งแบบอย่างเงี้ยน่ารักแบบเนี้ยเอารุ่น GL ไปแต่งนะเอาส่วนต่างจาก รุ่นท็อปมาแต่งเนี่ยก็บอกเลยว่าโอ้โหเหลือๆงามสวยเลยเอาง่ายๆ ใครที่อยากทราบข้อมูลไหนเพิ่มเติมก็ทักมาแล้วกันนะคะ อยากได้แนวทางการแต่งแบบไหนก็แคปมานะคะ อยากได้โปรเงื่อนไขประมาณไหนก็ทักมาคุยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบรีวิวไปก่อนสวัสดีค่ะ